คนเรานี่มีความเป็นอยู่แตกต่างกันแต่เท่าที่สันนิษฐานดูแล้วคนที่ขาดปัญญานั้นมีมากมายคนไม่มีปัญญานั่นห่ะมากกว่าคนมีปัญญาในโลกนี้นะเพราะฉะนั้นมันจึง ไม่สามารถที่จะละบาปอากุศลต่างๆได้เป็นส่วนหลายเลยทีเดียวผู้ที่ตั้งเจตนาละเว้นบาปกรรมได้นี่มีปริมาณน้อยเต็มทีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สักอดีตนิทานมาเปรียบเทียบให้คนฟังว่าในอดีตกาลหนึ่ง มีหนองน้ำอยู่หนองหนึ่งบรรดาพวกปลาพวกหอยพวกปูพวกเต่าอะไรก็ได้อาศัยอยู่ในน้ำสาะนั้นมานนี่นานไปนานไปฝนแรงน้ำในสาดนั้นมันก็แห้งลงแห้งลง ในในสระนั้นมีนกกระยางตัวหนึ่งมาเที่ยวหากินปลาอยู่ในนั้นแต่เวลาน้ํามันยังมากอยู่นี่นกกระยางมันก็หากินปลายาก <c oughs> พอน้ำหววลงนี่นกรนนกระยางนกกระยางมันได้อุบายมันก็เลยไปพูดกับปลาเพราะว่า ไอ้เรานะั่นน่ะเป็นสัตว์ที่มีปีกบินไปได้เราไปเห็นหนองหนึ่งอยู่นูน่นน้ำมากทั้งใสด้วยแล้วอาหารในกระอุดมสมบูรณ์นะอยากไปกันไหมถ้าอยากไปนะั่นเราขานอาสาเราจะรับพาไปทีแรกปลาก็ไม่ค่อยจะเชื่อเลย ไม่เค่อยจะเชื่อแต่นกกระยางเลยมันฉลาดมันก็พูดหวานล้อมอะไรต่ออะไรไปเอาไปเอามาปลาก็เชื่อแล้วปลาไม่มีปัญญานี่เชื่อก็ยอมให้นกกระยางมันคาบไปที่แรกมันคาบไปสองตัวมันฉลาดคาบไปแล้ววันนี้ ตัวหนึ่งมันกินซะตัวหนึ่งมันก็ออกคาบกลับคืนไปหาหมูนูกน,นี่มันมันเอาเอาปลานั่นไปไปกินตัวหนึ่งแล้ววันนี้ตัวหนึ่งมันก็เอาไปให้ลอยน้ําในหนองนั่นแล้ววันนี้ก็มันก็คาบเอากลับคืนไปเพราะว่าปลานั่นมันบอกว่านกยางว่า เราจะต้องเอาท่านกลับคืนไปก่อนไม่งั้นพรรคพวกของของท่านก็จะไม่เชื่อเราดังนั้นเมื่อเราคาบท่านไปและหาพรรคพวกแล้วท่านจงบอกว่านั่นแหละหนองนั้นมีจริงน้ำใสน้ำลึกแลาวก็ยังเดินคาบปลาตัวนั้นกลับคืนไปสู่หนองเดิมปลาตัวนั้นมันก็เป็นเล่าให้เพื่อนฟังแม้น้ำใสจริงลึก เย็นสบายเลยไปเถิดเพื่อนกว่นนนกาน,นี้นกกระยางตัวนก็คาบปลานั่นไปทีละตัวสองตัวมันไม่เอาไปลงหนองน้ำซะแล้วกว่าน,นี้มันก็ไปไปจับอยู่ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งก็กินปลานั่นเออกินปลานั่นหมดแล้วเวลามันหิวมามันก็ไปหาหนองน้ำหนองนั้นอีกอ <c oughs> แล้วก็จับเอาปลาไปกินปลาก็ยังเชื่อว่าพักพวกของตอนนั้นไปสู่น้ำนั้นหนองนั้นจริงเลยนะก็จึงยอมให้นกกยามมันจับเอาไปกินอยู่อย่างนั้นจนว่าปลาหนองนั้นหมดวันนี้ก็ยังเหลือปูตัวหนึ่งวันนี้นกกระก็ไปหลอกล่อปูวันนี้นะ ปูมันพ็ดฉลาดกว่าปลาว่านี่เออเพื่อนอเรานี่มันน้ำหนักมากนะไม่เหมือนปลาะนะานนดังนั้นถ้าจะเอาเราไปนี่เราขอเอาง่ามของเรานี่คาบคอของของเพื่อนไว้ก่อนอไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะหลุดจากเท้าของเพื่อนตกลงสู่เราตายเห็นไหมตกลงสู่พื้นดินอะ อานกยางก็ยอมยอมให้ปูนั่นเอาปากเอาง่ามเขามาคาบคอไว้นกยางก็พาปูนั้นบินไปเขาบินไปไปลงจับต้นไม้ที่มันเคยเอาปลาไปกินนั่นแหละปูก็ท่วงวันนี้อา้าวทาไมล่ะถึงมาเอาเรามาลงสู่ต้นไม้เนี่ยไม่ไปหาหนองอะ่ะอืมไอ้โง่ แกไม่รู้นะว่าเราจะเอาเธอมากินต่างหากจะเอาไปหนองน้ำที่ไหนอยู่นั้นว่างั้นเท่านี้ปูมนันก็นหนีบคอนกยังแน่นเข้าสี่วะเนี้ยนกนยังใจจะข่าก็เออ,เ,อ,อเราจะพาไปอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะพาไปเลยว่างั้นปูมก็คลายกล้ามออกหน่อยหนึ่งจำใจก็ต้องพาปูบินไปหาหนองน้ำ พอลงสู่หนองน้ำแล้ววันี้ปูมันก็หนีคอนกกระยางอันอย่างแรลที่สุดเลยทีเดียวในที่สุดนกกระยางก็เลยตายตายแล้วปูก็กินนกกระยางเป็นอาหารเลยวันนี้นะ <c oughs> <c oughs> นี่แหละนิทานเรื่องนี้เนสอนให้รู้ว่าในโลกอันนี้นคนโง่มีมากกว่าคนฉลาด วันนี้พวกเราได้ฟังนิทานที่พระเจ้านำมาแสดงว่าอย่างนี้แล้วนะก็ควรพิจารณาตัวของเราเองว่าเราจะเป็นเราจะเป็นปลาหรือจะเป็นปูกันนี่น,น,นะนกยางนั้นเปรียบเหมือนกันกันกบกิเลสตัณหามันมีมายาม,มากกิเลสตัณหานะถ้าพูดเป็นปุคลาทิฐานก็เปรียบได้กับคนพาน คนฉลาดแกมโกงนั่นแหละไปเที่ยวหลอกคนโง่เอาเอาทรัพย์สินเงินทองของคนโง่ไปใช้อยู่นั่นคนฉลาดแกมโกง <c oughs> ก็เทียบได้กับนกกระยางนั่นเองเนี่ยแต่พอไปเจอคนมีปัญญาเข้ามานี่เขาก็เล่นงานเอาย่ำแย่ไปเลยถึงนั่นแหละถ้าเมื่อยังไม่เจอคนมีปัญญา ก็ต้มคนไปเรื่อยเป็นอย่างนั้นเั่องนั้นน่ะการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เกิดสติปัญญาเนี่ยนะมันจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะเพราะว่ากิเลสภายในหัวใจของคนเรานี่มันก็มีมายาสาไถมีเล่เหลี่ยมมากมาย ถ้าจิตนี่ไม่ฉลาดแล้วก็เลยหลงกลของมันจริงๆเนี่ยคนส่วนหลายเลยหลงกลของกิเลสตัณหาเนี่ยมันถึงได้ตกเป็นทาสของมันมันบังคับให้ไปทำบาปไปฆ่าสัตว์ไปรักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกรรมกล่าวมุสาวาดื่มสุราเมลัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนอะไรก็ไปตามมันเลยเพราะว่า มันตกอยู่ภายใต้อำน,นาจของมันแล้วนี่สู้มันไม่ได้สู้กิเลสให้ได้มันเด็ก mm hmm. เป็นยงั้นี่บัดนี้นะเราจะเป็นปูหรือจะเป็นปลานี่ถามตัวเองดูนั่นนี่แต่แน่นอนแหละทุกคนก็คงจะต้องเป็นปูนั่นแหละเปรียบเทียบว่าเพราะว่าปูมันมีปัญญามันฉลาดรู้จักหลอกล้อเอานกยางไปฆ่า ให้ตายได้เลยอันนี้คนมีปัญญานี่ก็สามารถหาอุบายขจัดกิเลสฆ่ากิเลสตายขายกิเลสทิ้งเห็นของจริงคืออริยสัจสี่ท่านกล่าวไว้นะคนมีปัญญาเนะก็สามารถที่จะทำตนให้เป็นอิสระเสรีจากอํานาจของกิเลสตัณหา แต่ว่าถึงจะมีปัญญาอย่างไรอ่ะถ้าหาว่าขาดความเพียรความอดทนขาดความสำรวมระวังตนแล้วอย่างนี้มันก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันเลยเพราะปัญญานี่ถ้าจิตใจไม่ตั้งมั่นลงไปแล้วปัญญาก็เลื่อนลอยไปไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยไม่สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริง ของเรื่องราวของชีวิตนี่ตามเป็นจริงได้นั <c oughs> ่งนั้นแหละพระบรมศาสดาก็จึงได้ทรงสั่งสอนอุบายวิธีที่จะให้เรามีสติมีปัญญาก็ <c oughs> อุบายวิธีก็อย่างว่านั่นแหละในเบื้องต้นนี่ก็สำรวมในศีลเนี่ย <c oughs> ถ้าใครไม่สำรวมในศีลเนี่ย มันก็ไปทำบาปคนทำบาปแล้วย่อมมีใจมืดมนนะเมื่อใจมืดมนแล้วเรื่องอะไรนะี่ยมันจะมานั่งไหวพระภาวนาสมาธิทำใจให้สงบระงับลงไปได้ไม่มีทางนะถ้ามีบาปครอบงมจิตใจแล้วก็ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่งั้นเกิดตายเป็นคนโมโหโทโสมาหนา้าทิฏฐิแข็งกระด้างกระเดือง <c oughs> ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลที่ควรอ่อนคนน้อมเนี่ยอันลักษณะของกิเลสตัณหามานะทิฐิมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วที่ไหนนะ่ะมันจะไปภาวนาลงได้คนเต็มไปด้วยทิฐิมาะอยู่แบบนั้นนะทำไปไม่ได้เลยนั่นแหละท่านผู้ที่ภาวนาเป็นไปได้นั่นนะ ก็เพราะว่ามันเลื่อนเริ่มต้นแต่สำรวมในสินให้บริสุทธิ์มาไม่ชอบไม่ชอบทะเลาะวิวาทกับใครไม่ชอบเอาเรื่องเอาราวยุ่งเหยิงไม่ไม่ชอบก่อเรื่องวุ่นวายต่างๆให้เกิดขึ้นในสังคมนี่ทำว่าเป็นผู้สำรวมในศินด้วยดีนะก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าใครไปคิดก่อเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นในหมู่ในคณะอยู่บ่อยๆนั่นแสดงว่าคนนั้นไม่ได้สำรวมในศีลให้บริสุทธิ์ใจร้อนอยู่ด้วยบาปอากุศลต่างๆนั่นแหละมันเมื่อใจอยู่ไม่เป็นสุขแล้วมันก็แสดงออกทางกายทางวาจาในทางที่ไม่ดีก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พากันสำรวจตรวจการดูอาการกายอาการวาจาของตนแต่ละวันแต่ละคืนนะตนสํารวมแล้วด้วยดีหรือยังอันนี้ก็นว่าสำคัญอยู่บางคนมันเผลอสติมากาเมื่อเผลอสติมากมันก็ร่วงได้มันก็ร่วงสิกขาบทที่สมทานมานั้น ไปได้เลยโดยไม่รู้ตัวก็มีแต่บางคนร่วงทั้งที่รู้รู้ตัวอยู่ก็มีเช่นนี้แหละเพราะฉะนั้นการรักษาศีลก็คือการอบรมสติให้เข้มแข็งนั่นเองพระพุทธเจ้ายัางตรัสว่าต้องจงเป็นผู้มีสติเป็นวินยัยธรรมดาวินัยน้อยใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้น ถ้ามีสติอยู่ซะอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่ได้ล่วงนะไม่ได้ล่วงเป็นงั้นเพราะฉะนั้นสติเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำต้องปราถนาทุกครั้งทุกเวลาซึ่งไม่เหมือนอย่างทำข้ออื่นๆทำข้ออื่นนั้นเราต้องเอามาใช้เป็นบางครั้งบางคราวยกตัวอย่างให้ฟัง <c oughs> เช่นอย่างเมตตาอย่างนี้นะอ,อ้าพอความโกรธมันทําท่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้ีล้วมันก็นึกถึงเมตตาขึ้นมาพอเมตตาทําบังเกิดขึ้นแล้วความโกรธมันก็ถอยไปอืมเมื่อความโกรธระงับไปแล้วอย่างนี้เมตตาก็ระงับไปตามกันจิตใจก็เป็นหนึ่งเป็นปกติอยู่อืมเป็นอย่างนั้นเีนี้ไปๆถ้าเผลอๆตัวแล้ว รู้สึกว่าใจมันจะงุนงิดขึ้นมากับบุคคลใดคนหนึ่งขึ้นมาเอาพอนึกถึงเมตตาธรรมขึ้นมาไอ้ความงุนงิดแล้วมันก็หายไปเนี่ยคุณธรรมนอกนั้นน่ะเอามาใช้ระง,งับกิเลสเป็นบางครั้งบางคราวแต่ส่วนสตินี่ต้องมีอยู่ทุกเมื่อให้พากันเข้าใจเพราะฉะนั้นใน อธิกรณะสมถะเจตนะจน,น,ะนจชงว่าสงนั่นนะสวดประกาศให้สมมุติแก่พระอรหันต์ว่าเป็นผู้มีสติเต็มที่เพื่อไม่ให้ใครโจดท่านด้วยอาบัติพระอรหันต์นั้นท่านมีสติเต็มที่เลย มีสติอยู่ตลอดเวลาท่านไม่หลงท่านไม่มีความไม่หลงเป็นธรรมดานี่เพราะฉะนั้นจยังว่าสตินี่มันสำคัญขนาดไหนให้พาคันฟังแล้วพิจารณาดู <c oughs> แสดงว่าท่านพุทอาสววกคิเรศขาดจากสันดานแล้วนั่นท่านมีจิตเตวแน่อยู่ตลอดไป เมื่อมีจิตเดียแน่อยู่นั้นก็มีสติประจําตัวอยู่ตลอดไปเพราะมันไม่มีกิเลสมารบก,กวนที่จะให้จิตนี้ละลึกไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อะไรต่ออะไรหมดนั้นะมัน,นะม,นมันไม่มีอะกิเลสเหล่านั้นท่านละหมดแล้วเหตุนั้นจิตของท่านถึงเป็นปกติรู้ปกติเห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างไป เห็นก็สักว่าแต่เห็นได้ยินก็สักว่าแต่ได้ยินไปเท่านั้นเองเนะี่ยภายในจิตใจนั้นไม่ได้วิตกวิจาร์ไม่ได้วันไวไปด้วยความยินดียินร้ายอะไรเลยนี่เป็นคุณธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลายเรียกว,ว่าท่านมีชลังคุปเปกขาเป็นเครื่องอยู่นะเรียกว,ว่ามีจิตวางเฉยต่อ อายสนะภายในภายนอกต่อวิญญาณความรู้สึกต่อสัมผัสต่างๆมูนี่ท่านไม่ได้วันไวเลยไม่ได้หลงอารมเหล่านี้เลยอะไรจะกระทบมาเมื่อ,อไหรเวลาไหนขณนะไหนท่านก็รู้เท่าอยู่อย่างนั้นไม่ถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเราอะไรเลย นี่แหละคุณธรรมของพระอระหันต์ไอพวกเราซื่อชื่อว่ายังไม่ได้เป็นพระอระหรนันต์นี่เราก็จะพยายามบำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ไปไม่ท้อไม่ถอยแล้วไม่ไม่วันใดก็วันหนึ่งหรือไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งก็ต้องได้เป็นพระอระหันต์ให้ได้เดินตามรอยของพระอระหรันต หมายเขาว่าอย่างนั้นบางคนก็อา้าเราเป็นผู้ทุชนนชะนจะไปเด,เดินตามรอยของท่านได้อย่างไรส่วนมากมันก็มักจะเป็นอย่างว่านี่แหละอยากออกความเมนต์มาอย่างว่านี้แต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นหมายความว่าเหมือนอย่างว่ามีบุคคลผูใ้ใดผู้หนึ่งนะ เขาทำทางให้เตียนโล่งไปก่อนแล้วอย่เงออี้ยแล้วเขาก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ในทางนั้นเอาใครอยากเดินก็เดินได้อย่างนี้ใครแล้จะไปบุกป่าเข้าไปนู่นอ่ะมันก็ต้องเดินไปตามทางที่โล่งเตียนนั่นเองอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละธรรมของพระอระหันต์ทั้งหลายท่านไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์เลยใครย,ยินดีปฏิบัติตามท่านก็นับว่า พอใจแล้วท่านไม่ได้ห่วงความมุ่งหมายของท่านยังต้องการยังให้โลกทั้งโลกนี่ปฏิบัติตามรอยของพระอระหรนะันต์ทั้งหมดทุกเพราะฉะนั้นเราจะไปย่อท้ออย่างไรแล้วเราจะไปนึก,กว่าไอ้เรานี่นยะมันจะก้าวไปตามท่านไม่ไหวแล้วมไม่ควรที่จะไปคิดอย่างนั้น ก็ธรรมดานะการเดินทางนะเมื่อต่างคนต่างมีกำลังอยู่เนี่ยสมมุตินะสมมติว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่นะเออก็เมื่อพระองค์ทรงพระดำเนินไปก่อนแล้วอย่างนี้เอาประชาราฎนก็เดินตามหลังอย่างนี้แหละไม่ใช่ว่าจะไปทรงพระดำเนินไปได้แต่พระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นระษฎรนก็เดินตามได้ไปอย่างนั้น เพราะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นปุถุชนคนยังเป็นผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสตัณหาอยู่ก็ตามเราก็พยายามเดินตามรอยของพระอรหันต์นั่นหละเป็นอย่างนั้นเคยฝึกสติสัมปชัญญะนี่ให้แก่กล้าขึ้นในกายในวาจาในใจนี่ ให้แก่กล้าขึ้นรู้ทั่วถึงทั้งตาหูจมูกลิน้นกายใจรู้ทั่วถึงในรูปเสียงกลินล่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆที่มันกระทบกระทั่งมาประจำวันประจำเวลาอยู่นี่นะเนี่ยเราทำความรู้เท่าอยู่เสมอแล้วควบคุมจิตไม่ให้มันวนไหวไปตามอย่างนี้สิเรียกว่าดำเนินตมรอยของพระอระหรนะันต์น่ะ ถึงแม้เรายังจะไม่เป็นบรรลุถึงพระนิพพานอย่างพระพุทธเจ้าและพระอาหารหันต์ทั้งหลายก็ตามมันก็เป็นธรรมดาแต่เมื่อเราเรายังเดินทางไปไม่ถึงจุดนั้นนะมันจะได้บรรลุยังไงล่ะนั่นเองแต่ที่นี้ถ้าเราไม่พยายามเดินเเลยมันก็ยิ่งไม่ได้บรรลุยิ่งห่างไกลพระนิพพาน,านออไม่ทราบว่าจะท่องเที่ยวเกิดตายอยู่กี่ชาติกี่ภพจึงจะได บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานถ้าไม่ทำความเพียรไม่มีทางเลยจะจะเที่ยวเกิดทเที่ยวตายอยู่กี่ล้านกี่โกดชาติก็ไม่ละไม่ใกล้ต่อพระนิพพานเลยก็จะต้องได้มาทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกสงสารอันนี้ชาติแล้วชาติเล่าอยู่งั้น <c oughs> แต่คนเรามันไม่เข็ดไม่ลาบเพราะอะไรเล่าเพราะว่ามันลึกถึงชาติหนหลังก็ไม่ได้เลย แล้วเกิดมาในชาตินี้เมื่อมันระลึกถึงชาติหนนหลังไม่ได้มันก็คล้ายๆกับว่าเราแต่หนนหลังนั้นเราไม่ได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรเพราะกิเลสตัณหานี้เลยเนื่องจากว่ามันระลึกไม่ได้นี่แหละคนเราเหตุที่มันจะเอ,อไม่ค่อยเบื่อหน่ายต่อโลกสงสารอันนี้นะ <c oughs> แต่สําหรับผู้ที่ แม้ว่าจะระลึกชาติหนหลังไม่ได้ก็ตามหากว่าได้ถือเอาพระพุทธเจ้านั้นเป็นเครื่องคิดเป็นเครื่องพิจารณาแล้วมันก็ย่อมเห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยในสงสารนี้ได้เหมือนกันเนะี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงระลึกชาติหนหลังของพระองค์ได้ขน,นานับไม่ถ้วนเลยเอ่อทุกขาชาติปุับปุัง การเกิดมาบ่อยๆนี่ย่อมเป็นทุกข์องค์่ังได้เปล่งอุทานนนี้ออกมาจะเพราะว่าพระอ,องค์ระลึกไปในชาติหนหลังไปนูน้นพบตั้งแต่เรื่องยุ่งยากเรื่องวุ่นวายเรื่องขัดข้องอะไรต่ออะไรแห่งชีวิตที่เป็นมาในสงสารนั่นนะโดยเฉพาะพระเทวทัตได้ผูกอาฆาตกับพระพุทธองค์ตั้งแต่คราวเป็นพ่อข้ามักลูกปัดด้วยกันนู่น มาตั้งแต่นั้นมาแล้วพระองค์เที่วเกิดเที่ยวตายมาเฉยหลยพระเทวทัตก็เกิดมาเจอกันเข้าก็เมื่อได้ช่องทางก็ทําร้ายพระองค์ไปอย่างนี้เมื่อไม่ได้ช่องโอกาสก็ทําไม่ตรงทําไม่ได้พระองค์ก็ได้ประสบความวุ่นวายเดือร้อนกับเรื่องพระเทวทัตผูกอาคาตจองเวรมา ในสงสารนับชาติไม่ทวนนอกจากวพระเทวทัตแล้วก็คงจะมีคนอื่นอยู่ว่างนะเป็นอย่างั้นเพราะฉะนั้นแหละพระองค์เจ้าจึงได้ทรงสรุปลงว่าทุกขาชาติปุนณะปุังการเกิดมาบ่อยๆี่มันเป็นทุกข์หลายเราควรเชื่อเพราะปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เมื่อเราเชื่ออย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นเหตุให้เราไม่ได้นิ่งนอนใจจะต้องพิจารณาดูตัวของตัวเองว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำจิตใจเป็นทุกข์เกือดร้อนวุ่นวายอยู่นี่คนเราในเมื่อทบทวนดูรู้กันทั้งนั้นแหละรู้เรื่องตัวเองนะแต่มัน เมื่อมันไม่คิดไม่ทบทวนดูแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องมันเป็นอย่างนั้นถ้าคิดทบทวนดูเออเมื่อวันวาน,นนี้เราได้ไปกโกรธให้คนนั้นนะเราผูกใจเจ็บอยู่กับคนนั้นมาก็เพราะเหตุนั้นนะจิตของเราจึงร้อนจึงวนวายอยู่นี่นี่ยกตัวอย่างว่ามันมันต้องมันยอมนึกได้เราไปด่าเขาคนนั้นคนนี้ให้เจ็บอ,อกเจ็บใจมาก บาบกรรมอันนั้นกำลังม,มาทำใจของเราให้วุ่นวายเดือดร้อนนี่เมื่อนึกทบทวนแล้วมันก็มองเห็นได้มันเป็นอย่างนั้นเมื่อมันมองเห็นได้อย่างนั้นมันก็เห็นโทษของกิเลสต่วน,นั้นก็เพียยนพยายามละมันไปไม่ให้มันครอบงามจิตใจต่อไปอีกเจริญเมตตากรุณาให้มากเข้าไปแล้ว กีเรตตอนนั hui. ้ก็ห่างไกลจากดวงขิดนี้ไปเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วการที่เราภาคเพียนพยายามบําเพ็ญคุณธรรมต่างๆมมนี้ให้เกิดให้มีขึ้นในใจก็เพื่อที่จะให้ใจนี่มันสงบนั่นแหละ การบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆก็หมายความว่าบำเพ็ญบุญกุศลนั่นเองนะ,ะเมื่อบุญกุศลเกิดขึ้นในใจใจก็ย่อมมีกำลังเข้มแข็งสามารถเอาชนะกิเลสที่มันจะมาครอบงำจิตนั้นได้แต่ว่าเอาชนะไปได้ชั่วคราวนะมันยังยังชนะชนะเด็ดขาดยังไม่ได้แต่ถ้าเราเอาชนะมันได้ชั่วคราวมัน จิตกิเลสมันสง,งบลงบันิใจมันก็สง,งบลงไปตามกันเลยมันเป็นอย่างนั้นเดิมมันนะเนื่องนั้นนะใจนี้ถ้าไม่มีบุญบุญอันนี้เป็นกําลังแล้วมันย่อมสู้กับกิเลสไม่ได้เลยขอให้พากันเข้าใจมเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็อย่าพากันประมาทให้ทำความดีด้วยกายด้วยวาจาตลอดถึงใจไปพร้อมกันไปเลย เ,เมื่อบุญกุศลความดีแก่กล้าขึ้นเลยมันจะทําใจให้สงบให้หนักแน่นไปเมื่อใจสงบตั้งมั่นโดยดีแล้วปัญญามันก็ค่อยเกิดขึ้นไปโดยลําดับนะทีนี้นะคิดอะไรพิจารณาในก็เห็นแจ้งไปในสิ่งนั้นตามเป็นจริงดังแสดงมาขอยุดติลงเพียงเท่านี้